ผึสุภกาสร อีกกุญชรอันปลดปรง โททนสเน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมารายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา ขอถวายความเคารพพระคุณท่านทุกรูป เรียนท่านประธานในพิธี ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศิลป์ พันพินิจ อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ คืนนี้เป็นคืน ที่สองของการบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรม อุทิศส่วนกุศลแด่ท่านดอกเตอร์ภัทรพร ยุทธาภรณ์พินิจ หรือคนเก่าๆคงจะคุ้น ชื่อท่านอีกชื่อหนึ่งนะชื่อเดิมว่า ท่านทัดดาวบุญปาน นะครับท่านได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา สิริอายุได้หกสิบหกปี ยี่สิบสามวันนะครับ ทางครอบครัวได้กำหนดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมเป็นจำนวน สี่คืน คืนนี้เป็นคืนที่สอง ได้รับเกียรติจากเจ้าภาพตามที่ปรากฏคือนางพัชชาภัทรานนท์ อันนี้ก็ ท่านประธานพิธีเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ท่านมาให้เกียรติยังความอบอุ่นซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับท่าน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศิลป์พันพินิจ ซึ่ง ตามที่ทราบนะครับท่านดอกเตอร์ภัทรพรยุทธาภรณ์พินิจนั้นท่าน เคยเป็นอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นย่อมเป็นผู้ที่ ลูกศิษย์ลูกหามีความเคารพนับถือและก็ คณาจารย์หลายท่าน โดยเฉพาะในที่นี้ท่านประธานในพิธีก็ได้กรุณาให้เกียรติ ในพิธีคืนที่สองพระอภิธรรมคืนนี้นะครับ พิธีสวดพระอภิธรรมศพท่านดอกเตอร์ภัทรพรยุทธาภรณ์พินิจนั้นกำหนดเป็นจำนวนสี่คืนดังที่กล่าวแล้ว ในคืนสุดท้ายคืนวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนั้น นิมนต์พระคุณท่านสองชุด ก็อนุโลมว่าสี่คืนก็จริงนะครับแต่ว่า นับเป็นห้าคืนนะครับพิธีบำเพ็ญกุศลสดบำเพ็ญกุศลชาปนกิจศพ ของท่านผู้วายชนนั้นจะมีในวันอาทิตย์ ที่ยี่สิบแปดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกา เอาขอเรียนทุกท่านทราบ ทุกท่านเดินทางมานะครับไม่ว่าจะรู้จัก ท่านผู้วายชนโดยตรงก็ดี หรือว่ารู้จักครอบครัว ของท่านผู้วายชนก็ดี ชื่อว่าเป็นผู้มีกุศลจิต มีน้ำใจไมตรีอันดีงามนับว่าเป็นน้ำใจ แห่งบุญกุศล และที่สำคัญการประกอบพิธีทุกอย่างตามประเพณีไทยอันดีงามนั้น ก็จะมีพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม เพื่อให้เกิดบุญ อย่างน้อยสามประการ จะเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ ประการแรกทานน้ำใหม่บุญที่เกิดจากการถวายทาน ซึ่งทางเจ้าภาพได้ตระเตรียมหรือหลายท่านก็ได้ มีน้ำใจ ได้นำปัจจัยได้นำสิ่งอะไรมาให้กำลังใจทางเจ้าภาพก็ดี ถือว่าเป็นทานนามัยบุญที่เกิดจากการ ให้ทาน เพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่ท่านผู้วายชน และศีลละไมบุญที่เกิดจากการรับศีลรักษาศีล และภาวนาใหม่บุญที่เกิดจากการภาวนาขณะที่พระคุณท่าน ได้เมตตาสาธยายพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์สองจบนะครับ นี่ก็ แม้ว่าจะเศร้าโศก ที่จะต้องสูญเสียบุคคลผู้เป็นที่รัก ตามธรรมดา ของสังขารทุกรูปทุกนาม ที่เกิดขึ้นมา ย่อมไม่พ้นธรรมชาติเช่นนี้ ชื่อว่าท่านดอกเตอรภัทรพร ยุทธพรพินิจนั้นได้ มีชีวิตที่สมบูรณ์ อย่างน้อยสภาวะธรรมที่ท่านได้รับคือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดแก่เจ็บตาย ซึ่งทุกรูปทุกนามย่อมไม่พ้นเช่นนี้ได้ แต่สิ่งที่ปรากฏอยู่นั่นคือผลงานคุณงามความดีที่ท่านได้ กระทำไว้ในขณะมีชีวิตอยู่ นะครับ ย่อมติดตาตรึงใจของท่านผู้ยังมีชีวิตอยู่ ท่านกล่าวว่าชีวิตคนพ้นวิสัยจะให้อยู่ ถึงรอบรู้เรื่องอำนาจขนาดไหน ก็ต้องแก่เจ็บตายมารายไป ดูอะไรไม่ได้เห็นเป็นสาระ เว้นแต่กรรมการกระทำที่ร่ำเริดซึ่งให้เกิดก่อสุขทุกขณะ เมื่อกรรมเลิศผลก็เลิศเกิดสาระ เป็นที่พักพิงชีวิตเป็นนิจการ ชีวิตอยู่ชูช่วยอำนวยสุขกำจัดทุกข์โทษชั่วทั่วสถาน ชีวิตดับรับฝากซากของงานให้คนผ่านภายหลังหวังอะไร นะครับดังชีวิตของท่าน ดอกเตอรภัทรพร ผู้วายชนนั้นก็คงจะได้ ฝากสิ่งที่เป็นรูปธรรมก็ดีเป็นนามธรรมก็ดีให้ปรากฏ เพราะฉะนั้น ในคืนที่สองนี้นะครับก็ รอเวลา นะครับเมื่อพระคุณท่านเดินทางมาถึง ในก็จะได้กราบนิมนต์นะครับขึ้นยังอาสน์สงฆ์เพื่อจะได้ เป็นเนื้อนาบุญ ในการ สวัสยายพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ สองจบ เสร็จแล้วกับผมก็จะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติอีกสี่ท่านนะครับ ได้ให้เกียรติ บำเพ็ญกุศลทอดผ้าบังสุกุลและถวายเครื่องไทยธรรม เพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่ท่านผู้วายชน และทางเจ้าภาพก็จะได้ ปฏิการะตอบแทนน้ำใจทุกท่านนะครับนำของว่างมอบทุกท่านในเวลานั้น นะครับในปัจจุบันนี้นะครับแม้ในพระอารามวัดพิดานแห่งนี้ หรือว่าทั่วสังฆมณฑลประเทศไทย ในปีสองปีมานี้นะครับเนื่องจากมีโรคระบาดโควิด สิบเก้า ยังต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน โรคระบาดโดยการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับ เว้นระยะห่างและก็หน้ากากแอลกอฮอล์ที่มีอยู่จนตุกต่างๆนั้น ทุกท่านก็สามารถถือวิสาสะใช้ได้นะครับห้องน้ำมีอยู่ทางด้านขวามือนะครับห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง ก็ ในส่วนของ สิ่งอื่นเช่นสถานที่จอดรถก็ดีขาดตกบกพร่องประการใดนะครับต้องขอประทานอภัยเป็นอย่างยิ่งแต่คงจะ มีความสะดวกนะครับ ครับวันนี้ก็พระคุณท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับ แม้นซ่อนตัวบนกีบเมฆกลางเวหา ซ่อนกายากลางสมุทรสุดวิสัย จะซ่อนตัวในหุบเขารำเนาไพรณถิ่นใดพ้นความตายนั้นไม่มี ขอถวายความเคารพพระคุณท่าน ที่เคารพทุกรูป เรียนท่านประธานในพิธี ด้วยความเคารพยิ่ง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับการบำเพ็ญกุศล สวดพระธรรม คืนนี้ นับเป็นคืนที่สอง ได้ รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านประธานในพิธี เดินทางมาถึงแล้ว ซึ่งเจ้าภาพตามที่ปรากฏ บนกระดานนั้นได้รับเกียรติจากนางพัชชาทัตรานนท์ซึ่งท่านไม่ได้ สะดวกที่จะเดินทางมานะครับขณะนี้ ทางเจ้าภาพพระคุณท่านพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะได้ถวาย นามปณะพระคุณท่าน นะครับ
อันนี้สามท่านเลยนะคะ
ครับผม
จะต้องสามถึงสี่
สี่อันนี้ท่านสี่ท่านถวายอันนี้ด้วยไหมถวาย
คนแรกคนแรกคนจุดอ่า
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามขาดคนหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้ท่านแรก
ไม่ใช่ถวายจุดธูปเทียนเอาทั้งสามท่าน
ใช่ท่านแรก ไม่คนเดียว
เอาสามท่านโอเคเดี๋ยวอีกหาอีกหนึ่งท่านทีหลัง
ถวายธูปเทียนก็ได้เนาะทั้งสามคนก็ได้เนาะ
ฮะ จุดธูปเทียนทีละทีละจุดได้ได้ครับ
ใช่ อ่าแล้วแต่
เภสัชกรที่คำพร
แล้วก็
อนันต์
อ่านรู้แล้วเนาะ
อนันตกิตาการ
อือฮึ
อนันตกิตาการผู้จัดการฝ่ายวิจัยและพัฒนายา
อืม
บริษัทไทยนคร
พี่ฟรีอ่ะเขาเป็นคนคิดค้น
ครับผม ครับเรียนท่านประธานในพิธีท่านศาสตราจารย์ดรศิลป์พันพินิจ อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก กับในพระคุณท่านพร้อมแล้วกับผมก็เรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ดรศิลป์พันพินิจนะครับได้ให้เกียรติจุดธูปเทียน หน้าตมุพระพุทธบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับขอขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์ดรศิลป์พันพินิจ อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเป็นอย่างยิ่งนะครับส่วนการจุดธูปเทียนหน้า นะครับขอเรียนเชิญท่านจุดธูปเทียนหน้าตู้พระธรรมด้วยนะครับ และขอเรียนเชิญจุดเทียนหน้าหีบศพนะครับของ ท่านอาจารย์ดรภัทรพรยุทธาภรณ์พินิจทั้งสาม ที่นะครับขอขอบพระคุณ ท่านประธานในพิธีเป็นอย่างยิ่งครับ ครับลำดับตอนนี้ไปกับผมขออนุญาตท่านประธานในพิธีและทุกท่านนะครับนำเข้าสู่พิธี มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธ
สีเลุ นะโภคสัมปทา
สาธ
สีเลุนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
อามะพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปัจจโยสะชะตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุริสาตปัจจโยปัจจชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิกัตปัจจโยอวิกัตปัจจโย
พระคุณ พระคุณท่านได้เมตตา สวัสยายพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ สองจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพิ่ง จะได้เป็นบุญส่วนทำภาวนาใหม่บุญที่เกิดจากการภาวนา อุทิศส่วนกุศลแด่ท่าน ดอกเตอร์ ภัทรพรยุทธพรพินิจนะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าบังสกุลนะครับผ้าบังสุกุลคือบุญนำความดีพร้อม บุญแวดล้อมผู้วายชนกุศลรักษา พระสงฆ์จากพิจารณาสังขารผ่านผ้าบังสุกุลบุญนำพา ส่งดวงวิญญาณท่านอาจารย์ดอกเตอร์ภัทรพร สู่ชั้นฟ้าทิพสถานวิมานบุญ นะครับขอเรียนเชิญท่านผู้เกียรติสี่ท่านต่อไปนี้ได้กรุณาให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ขอเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศิลป์พันธ์พินิจ อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ขอเรียนเชิญท่านนาวาเอกสาธิตสิริแสง รองผู้อำนวยการกองตรวจสอบภายในที่สองสำนักงานตรวจสอบภายในทหารเรือ ขอเรียนเชิญท่านเภสัชกร ทิคำพรอนันตกิจดาการ ท่านผู้จัดการฝ่ายวิจัยและพัฒนายาบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดและขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ คณะสถิติประยุกต์นิด้านะครับทั้งสี่ท่านจะได้กรุณาให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล และถวายทายธรรมนะครับเพื่อเป็นบุญอุทิศแด่ท่านผู้วายชนในคืนที่สองคืนนี้นะครับ กับทอดผ้าบังสุกุลก่อนนะครับนามารูปังอนิจจังนามารูปังทุกขังนามารูปังอนัตตาและพนมมือนะครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังวุปสมโมสุโข
ครับต่อไปก็เชิญทั้งสี่ท่านถวาย ปัจจัยไทยธรรม แด่พระคุณท่านนะครับและขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านนั่งนั่งมาที่รับรองที่เดิมนะครับเพื่อจะได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแด่ท่านผู้วายชน และรับพรเป็นลำดับต่อไปครับ
เยวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรากันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรากันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
ขอเชิญทุกท่านกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอกราบขอบพระคุณพระคุณท่านทั้งสี่รูป ประกอบด้วยพระมหาเกษมพงศ์สิทธิธรรมโมปริยธรรมสี่ประโยค พระ มณฑลกันตาสาโรพระประสิทธิ์โสภโน และพระสมชายสุวังโสทั้งสี่รูปได้เป็นเนื้อมนาบุญในการประกอบพิธี สวดพิธรรมคืนที่สองอุทิศส่วนกุศลแด่ท่านอาจารย์ดรภัทรพรยุทธพรพินิจ และขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านศาสตราจารย์ดรศิลป์พันธ์พินิจอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก และกับขอบพระคุณท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับการเป็นกุศล เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ท่านผู้วายชนในคืนที่สองนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ถ้าหากบุญกุศลทั้งนี้จะได้ ทราบถึงดวงวิญญาณของท่านอาจารย์ดร.ภทรพร ยุทธพรพินิจโดยประการใดก็ดี ท่านคงนึกขอบพระคุณ ท่านประธานในพิธีขอบคุณขอบใจทุกท่านที่ได้กรุณามาร่วมเป็นกุศลเป็นบุญสมทบอุทิศแก่ท่านนะครับ การประสวดพระธรรมนั้นยังมีอีกสองคืนนะครับในคืนสุดท้าย คืนวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดนั้นสวดสองชุดนะครับและจะมีพิธีประชุมเพลิงศพในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดสิงหาคม เวลา สิบสี่นาฬิกา แต่ว่าในวันนั้นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจะมีพิธี นิมนต์พระคุณท่านสิบรูปสวดพระพุทธมนต์นะครับก็ขอเรียนทุกท่านทราบด้วยความเคารพยิ่งนะครับ นะครับก็ทางเจ้าภาพได้เตรียมของว่างนะครับปฏิการะทุกท่านนะครับก่อนเดินทางกลับก็คงจะได้บันทึกภาพหน้าหีบศพ ของท่าน ผู้วายชนด้วยนะครับ